สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Keng cmz นะครับ จะเป็นการรีวิว ID ที่ 095 นะครับ ยศ 1 ดาวน้ำตาล แล้วเรามาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับชนะ 7,500 นะครับ แพ้ 7,000 BR 51% Q Death 1.4 Mission 140 ความแม่น 1% Survive 50% Headshot 8,600 นะครับ ก็ SP มีอยู่ 30,000 นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้ปืนเด็ดมากๆนะครับ ก็ของแต่งตัวก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เหลือหมวกกับแว่น 26 วัน เรามาดูอาวุธกันก่อน กระบอกแรกนะครับ เมื่อกี้แอบเอาไปเล่นมา 1 ตานะครับ ก็ปืนชอบนะครับแอบไปเล่นนิดนึง ก็นี่นะครับ M4 โพนิกนะครับ เป็นปืนจากการขายตู้นะครับ แล้วเดี๋ยววันที่ 11 นี้ทีมงานเกม Special Force จะได้เอาออกจากการแคปซูลแล้วนะครับ ปืนกระบอกนี้ก็รีบๆหากัน กระบอกต่อไปก็เป็นโปร PSG นะครับ จากบัตรดีการ์ด ปืนทองไม่ต้องนับนะครับ M4 ม้านะครับ บัดดี้ G36C M4 ดำนะครับ พัง G36C สไน M82 บาเลสนะครับ Predator AK74 นะครับ AK เงินของยศ 1 ดาวนะครับ ร้อยนัดฮาโลวีนนะครับ โปร AK เนี่ยครับ มีโปร M4 ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนหายากอีกหนึ่งกระบอกนะครับ โปร PSG นะครับ ตอนนี้ปืนตระกูลโปรครบแล้วนะครับ 3 กระบอก มีสไนหนุมานนะครับ มีสไน7ปีนะครับ M200 M เงินนะครับรถ M4 จากแคปซูลนะครับรถ PSG นะครับสไนกุหลาบนะครับไฟเบิร์ก PSG นะครับคูตี้ SV98 นะครับบวก 1 AK นะครับ AK เล็กนะครับ AK 47S นะครับ AK 200 Market 1805 M4 หมด0นะครับ Tango PSG 1A1 บวก8นะครับสกู PSG นะครับ Back M110 นะครับ M เงินอีกหนึ่งกระบอก M เงิน 3 กระบอกครบนะครับ กระบอกนี้บวก 10C ด้วยนะครับ บวก 10C สายฟ้า บวก 4D สกู M4 นะครับ HK 416 นะครับ Devil UZI นะครับ AWP บวก 3 M200 M16 นะครับ กาลิว บวก 1 MSG นะครับ ดากูนอฟ นะครับปืน PSG 1 บวก 1นะครับ ปืนพกเป็น Viper นะครับ M945C นะครับ บางคนก็ตามหาปืนนี้นะครับ เพราะหายากเหมือนกันนะครับ จำไม่ได้เหมือนกันว่าได้มาจากกิจกรรมอะไรนะครับ M945C ธรรมดานะครับ ลูกซอง ชมพู นะครับพกคู่เงินของยศ3ดอกนะครับ ฟอร์เซนลูกโม่นะครับพกทอง เลนหมดศูนย์ลูกซองนะครับ กำนันนั่นเอง ก็ระเบิดมีทั้งหมด1ชุด2ชุด3ชุด4ชุดนะครับ โอเค เกม item ก็มีแต่ให้เป็น แพ็กเกจชุดมานะครับผม7วันเหลือแค่นี้นะครับ โอเคหมดแล้ว สรุปเลยตัวนี้นะครับ ทีเด็ดอยู่ที่ปืนนะครับ ปืนหายากถือว่าหลายกระบอกนะครับ กับราคาพันกว่าๆนี่ก็ถือว่าคุ้มสำหรับปืนเยอะขนาดนี้นะครับ โอเค ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ตามลิงก์ ID Facebook นะครับ Line ID เบอร์โทรศัพท์นะครับ อยู่ด้านล่าง YouTube นะครับ ใครสนใจจะฝากขาย ID ก็ติดต่อมาได้ครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ